สวัสดีจ้า บรรยากาศในห้างเนาะจ้า นี่ก็คือชั้น G เด้อค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเบิ่งมาชม โอ้ ข้าวเหนียวมะม่วงงามค่ะ น่ากินมากๆ เลยจ้า น่ากินเนาะ สีสันสวยงาม น่ากินมากๆ เลยค่ะทุกคน พ่อค้าก็หล่อเด้อนะ <laughs> น่ากินมากเลย ข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ มะม่วงก็สวยๆ เด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งเพิ่นจัดสวยงามเลย ภาพสวยๆ เลยค่ะ ดูพ่อค้าเขาทำมีฝีมือมากเลยค่ะทุกคน ฝีมือเก่งมากเลย สุดยอด <laughs> เขาทำได้เก่งมาก มาโซนนี้ก็จะเป็นน้ำส้มนะคะทุกคน น้ำส้มเนาะค่ะ น้ำส้ม มาโซนนี้ก็เป็นตะปูตะปี้ของโซ่เนาะค่ะ ของโซ่ของเล่นเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง สวยงามเลยค่ะพี่น้อง น่ารักน่ารัก เบิ่งดู สวยเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> สวยงาม <laughs> มาชมของสวยๆ แม่ค้าก็สวยน่ารักอะ <laughs> แม่ค้าก็สวยน่ารักนะ <laughs> ว้าว มาฮอดนี่กะหัวใจใหญ่ๆ <laughs> เออ ไม่ใช่ อัดคลิปลงยูทูบ สวยๆ ค่ะ กะหัวใจใหญ่ๆ มาด้านนี้ก็เห็นผู้บ่าวรูปหล่อเด้อจ้า บ่ฮู้ <laughs> หล่อบ่จ้าพี่น้อง อัดคลิปไปแต่ละมื้อ มาโซนนี้ก็สวยงามมากๆ เลยจ้า สวยงามบ่คะพี่น้อง มาดูกันเลยจ้า ของกินหลายหลากมากมายเนาะค่ะ มาโซนนี้ก็ขายของตะปุตะปิเนาะค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ สร้างๆ เนาะค่ะ นี่ก็คือกระเป๋าเนาะค่ะ กระเป๋าแฟชั่นโชว์สวยงามเนาะค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเนาะ โอ้ กระเป๋าน่าฮักน่าฮักเลยค่ะพี่น้อง น่ารักมากๆ เลย น่าฮักบ่จ้าทุกคน น่าฮักเนาะ สวยงามเลยค่ะกระเป๋า ของแฟชั่นฝ่ายไปหลิ้นไปเที่ยวเนาะค่ะ อย่างสวยงามเลยค่ะ ว้าว กางเกงสวยพี่น้อง กางเกงช้างเลยค่ะพี่น้อง กางเกงช้างขายดีเด้อ กางเกงช้างเนาะ คนนิยมใส่ คนนิยมใส่หลายเด้อ กางเกงช้าง ชุดสีชมพูนี่ก็สวยน่ารักเลยค่ะ มาโซนขายเสื้อผ้าเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ไปเที่ยวทะเลเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ไปเที่ยวทะเลเด้อค่ะพี่น้อง มาซื้อไปใส่เที่ยวทะเลเนาะค่ะพี่น้อง ใส่เที่ยวทะเลเย็นสบายเลยจ้ะ น่าฮักเลยค่ะ ซื้อใส่ไปเที่ยวทะเลเนาะ ชุดหนึ่งหลายปานใด ชุดละ 290 บาทเนาะค่ะพี่น้อง อันชุดละ 390 เนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ป้ายราคา ใส่ไปเที่ยวทะเลเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อใส่ไปเที่ยวทะเล โอ้ น่ารัก น่ารักเลย ไปเที่ยวทะเลเย็นสบายเลยค่ะ ใส่ชุดนี้เนาะ ใส่ชุดนี้เย็นสบายเลยจ้ะ ไปเที่ยวทะเลเนาะ มาตัวนี้ก็ โอ้ อันนี้ก็ตะปุตะปิเลยค่ะ อันนี้กาหัวใจเนาะ ซื้อไปใส่กระเป๋าเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อไปใส่กระเป๋าสวยงามเลยค่ะ เบิ่ง เนี่ยสวยงามนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจสาวสายแหน่เด้อค่ะ ของโซ่ โอ้ สวยงาม สวยงามเลยค่ะ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ล่ะค่ะ